สวัสดีแล้วก็สบายดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะสวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านจ้ามาพบมาพ้อกับสาวขาเลาะอีกแล้วนะคะวันนี้พาเลาะอยู่ที่ไหนรู้ไหมคะใครรู้อะเดาดูนะคะเนี่ยค่ะถนนเส้นนี้ตีว่าน่าจะเข้าเขตศรีบุญเรืองเลยเนาะถ้ายังไม่เข้าใครก็สามารถคอมเมนต์มาบอกตีใต้คลิปได้นะคะนั่นแหละค่ะนี่คือบรรยากาศบนถนนเขตชนบทหรือว่าเขตบ้านนอกอยู่ที่ประเทศไทยหรือว่าที่นี่คือต่างจังหวัดเมืองไทยนะคะเนี่ยค่ะถนนเชื่อมต่อหมู่บ้านถนนเชื่อมต่อตำบลและถนนเชื่อมต่ออำเภอต่อ อำเภอนะคะถนนเส้นนี้นะคะทะลุออกจนถึงอำเภอชุมแพแต่ถนนตอนนี้เนาะถ้าจะพูดว่าเป็นถนนเชื่อมต่ออำเภอต่ออำเภอแล้วก็ถนนเชื่อมต่อตำบลถนนเชื่อมต่อหมู่บ้านนะคะเห็นเสาฟืนเสาไฟไหมคะเสาไฟนั้นเป็นเสาไฟส่องสว่างเกาะกลางถนนถนนขีดเส้นขีดลายสวยงามสะอาดมากเลยนะคะเป็นระเบียบเรียบร้อยมากๆสองข้างทางมีแต่ทุ่งนากับป่าอ้อยแล้วก็ป่าเรียกว่าป่ายุคาป่ายางนะคะพืชการเกษตรนะคะแต่นี่คือบรรยากาศยามเย็นนะคะยามเย็นๆพระอาทิตย์ตกดินแล้วล่ะค่ะเนาะบรรยากาศก็คือฟ้าหลังฝนแล้วค่ะเพราะว่าตอนที่ตีมาก็ฝนตกนะคะฝนตกคราวนี้เพิ่นก็ไม่ตกนี่ถนนหนทางนะคะอยู่ตามเขตชนบทขนาดฝนตกฝนรินยังไปได้สะดวกสบายนี่แหละเพิ่นว่าน้ำไหลไฟสว่างทางสะดวกนะคะแต่เหนือจนฮอดใต้แทบทุกจุดแทบทุกมุมนะคะถึงจะมีทางลูกรังหรือว่าส่วนใหญ่เพิ่นก็จะใช้เพิ่นเรียกว่าหินคุกเนาะก็ก็ยังสะดวกสบายอยู่เลยนะคะขับรถไม่ได้ยุ่งยากลำบากอะไรสักเท่าไหร่นะคะช่วงหน้าแล้งหน้าฝนนะคะไปมาสะดวกสบายอย่างที่เห็นเนาะส่วนใหญ่ก็จะเป็นทางลาดยางและเป็นทางคอนกรีตนะทางไปไร่ไปนาส่วนใหญ่ก็จะเป็นทางคอนกรีตนะคะนี่แหละค่ะเพิ่นเรียกว่าเส้นทางที่เพิ่นบอกว่าสะดวกสบายแต่เหนือจนฮอดใต้ยิ่งหน้าฝนก็ยิ่งอุดมสมบูรณ์นะอยู่ที่เมืองไทยของอยู่ของกินบ่อืดบ่ยากนะคะขยันหมั่นเพียรค่ะขยันเข้าไปหาอยู่หากินนะคะอย่างเช่นหน่อไม้เพิ่นก็โอ้ยเยอะมากนะคะตามภูตามผาน้ำตามผาตามเขานะคะเพิ่นไม่ได้ห้ามนะคะเพิ่นห้ามตรงไหนเพิ่นห้ามเราก็ไม่ต้องไปเอาไปเอาตรงที่เพิ่นไม่ห้ามนะคะเพิ่นก็มีจุดให้หาอยู่หากินนะคะหรือว่าจะเป็นเห็ดป่าของป่าของดงอย่างเงี้ยแต่ห่วยอ่าถ้าเป็นประเภทสัตว์ก็ <laughs> ศึกษาข้อมูลให้ดีก่อนนะคะนะคะอันนี้จะเป็นบรรยากาศยามเย็นนะคะอันนี้เพิ่นเรียกว่าไฟสว่างทางสะดวกจริงๆนะคะสว่างสู้จริงๆนะคะขนาดขับรถยามกลางคืน ขนาดขับรถยาม ว่ากลางคืนไหมอันนี้ยังไม่กลางคืนประมาณทุ่มหนึ่งนะคะตีมาถึงชุมแพอันนี้คืออำเภอชุมแพนะคะจังหวัดขอนแก่นอำเภอชุมแพนี่บอกได้เลยว่าเป็นอำเภอหนึ่งที่เจริญมากๆเลยนะแต่ว่าเพิ่นปักธงสีเหลือง แล้วก็ไปปักธงชาติน่าจะมีงานนะคะน่าจะมีงานเพราะว่าเห็นเพิ่นปักธงลายยาวไปเลยนะคะพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านเห็นไหมคะบรรยากาศนี่แหละค่ะบรรยากาศยามเย็นยามค่ำคืนนี้เพิ่นเรียกว่า ไฟสว่างทางสะดวกของจริงนะคะพ่อใหญ่ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ไปหาพ่อใหญ่หน่อยนะคะไม่ว่าจะเป็นตามทางหมู่บ้านอันนี้ตัวเมืองอำเภอชุมแพนะคะตัวเมืองอำเภอที่อยู่ต่างจังหวัดดูถนนหนทางเลยโอ้ยใหญ่กว้างแล้วก็อลังการงานสร้างมากๆถ้าได้ภาพมุมสูงยิ่งสวยกว่านี้นะคะเสียดายวันนี้ต้องรีบกลับบ้านนะคะระยะทางกว่าจะถึงบ้านประมาณสี่สิบกว่ากิโลเนาะถ้าขับมอเตอร์ไซค์อย่างนี้ก็ค่อยขับไปขับมากินลมชมวิวกับแฟนสองคนนะคะทุกคนก็กว่าจะถึงบ้านก็ประมาณสองทุ่มกว่าสามทุ่มนู่นแหละค่ะเพราะว่าตอนนี้ทุ่มกว่าๆทุ่มครึ่งแล้วนะคะเนี่ยค่ะบรรยากาศอยู่ที่อำเภอชุมแพจังหวัดขอนแก่นถนนเส้นนี้ทะลุออกถ้าตรงไปนะถ้าตรงไปก็จะไปขอนแก่นเนาะถ้าเลี้ยวกลับขึ้นไปก็จะออกเพชรบูรณ์นะคะไปทางภาคเหนือโอ้ยถนนสายนี้บอกเลยเป็นถนนสายธรรมชาติที่สวยงามมากๆนะถนนใหม่ ออกไปสู่ถนนหมายเลขสิบสองนะคะนะคะแต่ว่าจุดนี้ถนนหมายเลขอะไรนี้พี่ๆเพื่อนๆคนไหนรู้ช่วยคอมเมนต์บอกตีหน่อยตียังงงอยู่นะเห็นป้ายหมายเลขสิบสองนะคะแต่ฝากโน้นเป็นถนนหมายเลขสองศูนย์หนึ่งมีป้ายแบบสับสนปนกันอย่างเงี้ยตีก็เลยแยกไม่ออกนะคะต้องขออภัยนะคะแต่บอกได้เลยว่าถนนเมืองไทยนะคะที่นี่คือต่างจังหวัดที่นี่คืออำเภอชุมแพบอกได้เลยใหญ่สวยงามอลังการเป็นระเบียบเรียบร้อยจอดรถนี่บอกได้เลยว่ายามค่ำคืนเป็นเมืองที่ไม่เคยหลับไหลจริงๆนะคะรถวิ่งผ่านตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงไฟใต้สว่างนี่สอดแจ้งปุ๊ดนะคะสอดแจ้งจางปางเลยนะคะพอพระอาทิตย์ขึ้นอย่างเงี้ยเนาะไฟอ่ะก็จะดับนะคะอันนี้ตีสงสัยว่ามีคนมาดับหรือว่าดับอัตโนมัติเนาะนั่นแหละค่ะอ่าตีเถียงกับแฟนอยู่แฟนตีตีถามแฟนแล้วนะแฟนว่าก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะเพราะว่าประมาณสักหกโมงพระอาทิตย์ขึ้นมานี่ไฟจะดับปุ๊บเลยนะคะดับทั้งหมดเลยนะเวลาตอนเย็นเนาะตอนเย็นประมาณสักหกโมงกว่าๆอะไรเนี่ยประเภทอ่าประมาณสักมืดสลัวอย่างนี้นิดนึงเนี่ยไฟก็จะเปิดขึ้นมาเองโดยอัตโนมัติเลยนะคะดูเสาไฟส่องสว่างนะคะเส้นที่เสาไฟส่องสว่างเป็นลายทางไปนั้นก็ไปสู่อำเภอภูเขียวนะคะเลี้ยวซ้ายจะไปอำเภอชุมแพเลี้ยวขวาไปเพชรบูรณ์ออกคอนสารเนี่ยละไปคอนสารออกเพชรบูรณ์นะคะออกน้ำหนาวไปถนนหมายเลขสิบสองอ่าผ่านเขาน้ำหนาวไปละค่ะเนาะอุทยานแห่งชาติน้ำหนาวนะคะซึ่งไปได้หลายทางละค่ะเนาะบนท้องถนนเมืองไทยไปทะลุปูโป่งหากันได้นะคะดูนะคะขับรถบนท้องถนนเมืองไทยไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดนะคะถนนแจ้งสว่างไสวเป็นแสงหิ่งห้อยยา วไปจนสุดสายตานะคะสวยงามนี่แหละค่ะถนนเมืองไทยบรรยากาศยามเย็นเออยามกลางคืนนะคะยามกลางคืนก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งและยามตอนกลางวันก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งนะคะแบบหนึ่งคนละแบบแบบไหนกลางคืนก็จะเป็นบรรยากาศแบบเส้นทางที่ประดับประดาด้วยดอกไฟนะคะแสงของดอกไฟที่คล้ายๆเหมือนแสงหิ่งห้อยเลี้ยนกันไปจนสุดสายตานี่นะคะและก็จะสวยจะงามไปในอีกแบบหนึ่งแตกต่างจากตอนกลางวันเนาะตอนกลางวันก็จะมีแบบส่องสว่างไปทั่วเราสามารถมองเห็นวิวทิวทัศน์สองข้างทางสวยงามและถนนเส้นนี้นะคะรถพ่วงค่อนข้างวิ่งที่จะเยอะมากนะคะถนนกว้างและใหญ่จริงๆนะคะเส้นนี้มุ่งหน้าสู่อำเภอภูเขียวออกแก้งคอออกชัยภูมินะคะและก็แถวนี้เนาะถ้าพูดถึงว่าจุดเชื่อมต่อระหว่างอำเภอชุมแพกับอำเภอภูเขียวอำเภอชุมแพนี่ก็จะขึ้นกับจังหวัดขอนแก่นเนาะและอำเภอภูเขียวก็คือขึ้นกับจังหวัดชัยภูมินะคะตีเคยคิดนะคะทุกคนเรื่องนี้เคยคิดแล้วก็เคยเข้าใจผิดนะมีโรงงานนึงเนาะจะอยู่จุดเชื่อมต่อระหว่างอำเภอภูเขียวกับอำเภอชุมแพนะคะหรือว่าเป็นจุดเชื่อมต่อระหว่างจังหวัดต่อจังหวัดตีเข้าใจว่าโรงงานผลิตน้ำตาลใหญ่มากเลยนะตีเคยขับรถเข้าไปครั้งหนึ่งเนาะเข้าไปนิดนึงนะเข้าไปเลิกไม่ได้นะคะเพราะว่าเขาก็มีระเบียบของเพื่อนเนาะไม่ใช่คนนอกจะออกคนนอกไม่ใช่ว่าคนนอกจะเข้าไปได้ง่ายๆนะคะนั่นแหละค่ะอู้โรงงานน่ะใหญ่มากกว้างมากเป็นโรงงานผลิตน้ำตาลซึ่งช่วงหน้าอ้อยนี่รถเนี้ยที่จะเล่าสู่ฟัง <laughs> ช่วงหน้าอ้อยนี่รถติดยาวที่รถติดยาวคืออะไรรถต่อแถวกันเข้าไปขายอ้อยนะรถพ่วงนะคะรถพ่วงแก่อ้อยหรือว่าเพิ่นเรียกว่าทางนี้เพิ่นเรียกว่ารถอะไรรถพ่วงลากอ้อยหรือเปล่าเนาะรถพ่วงรถอ่าสองพ่วงอะรถสิบล้อนี่ต่อแถวกันยาวเป็นกิโลสองกิโลนะเพื่อจะรอคิวไปขายอ้อยตีขับรถมาตอนกลางคืนแต่ส่วนใหญ่เพิ่นจะต่อแถวกันช่วงตอนกลางคืนนะตอนกลางวันนี้ไม่ค่อยเยอะนะคะทุกคนเพราะว่าส่วนใหญ่เนาะรถอ้อยอ่ะจะวิ่งตอนกลางคืนมากกว่าวิ่งตอนกลางวันนะคะเพราะว่าวิ่งทุกวิ่งตลอดไหมก็วิ่งตลอดแต่ส่วนใหญ่อ่ะตีจะเห็นเพิ่นวิ่งตอนกลางคืนเพราะว่าถนนกลางกลางคืนเนี่ยมันจะโล่งมากกว่าตอนกลางวันเพราะตอนกลางวันนี้รถเล็กค่อนข้างจะเยอะเนาะเพราะว่ารถส่วนใหญ่คนบางคนก็จะไปทำงานทำการอะไรอย่างนี้เนาะก็จะทำให้รถติดได้อย่างเงี้ยถ้าวิ่งตอนกลางคืนเนี่ยหนทางค่อนข้างจะโล่งนะเพราะว่าก็สะดวกสบายเพราะว่ารถก็ยังเป็นรถคันใหญ่ด้วยอย่างเงี้ยเนาะเอาที่ตีสังเกตนะแต่ว่าหากผิดพลาดประการใดตีเองก็ต้องขออภัยอันนี้ต้องถามคนขับรถพ่วงนะคะว่าใครที่เอ่อ เอฟ ซี คนไหนที่เป็น อ่ะคนเคยขับรถพ่วงหรือว่ารถที่รถเพื่อนเรียกว่ารถแก่อ้อยหรือเปล่าบ้านตีเพื่อนเรียกว่ารถแก่อ้อยนะแต่ที่นี่รถบรรทุกอ้อยเนาะอ่าเอาเข้าใจแล้วเพื่อนเรียกว่ารถบรรทุกอ้อยนะคะมีคำคิดคำเห็นอย่างไรนะคะสามารถเพิ่มเติมข้อมูลให้ตีใต้คลิปได้นะคะแต่บอกเลยเลยช่วงหน้าอ้อยนะคะช่วงหน้าตัดอ้อยเนี่ยแทบจะไม่ได้หลับได้นอนนะทั้งรถพ่วงลากอ้อยทั้งรถตัดอ้อยทั้งรถคนไปตัดอ้อยนะคะอุ้ยอยู่ที่เมืองไทยอ่ะเพื่อนติดหน้าไฟนะมันติดหน้าไฟตัดอ้อยตอนกลางคืนนะก็มีนะคะรถตัดอ้อยยังบอกได้เลยตัดยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยหรือเปล่านะเพราะว่าดึกดึกดื่นดื่นค่อนคืนนะคะยังเสียงตัดอ้อยครึ่งค้างครึ่งค้างครึ่งข้างเนี่ยหน้าอ้อยบอกได้เลยบูมมากๆนะอยู่ที่ต่างจังหวัดหรือว่าเขตบ้านนอกนะโอเคนะคะคลิปนี้มาถึงจุดนี้ตีเองก็คงขอจบคลิปแค่นี้นะคะบ๊ายบายค่ะ